สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับพวกเรา Reverse กันอีกครั้งนะครับผม และวันนี้อยู่กับพวกเราสองคน ผมริว
และผม บี
กับรายการดูกับเพื่อน อี พี ที่สองกันแล้วนะครับผม
โดยใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหนังน้องใหม่นะครับ อย่างเรื่อง Love and Monster นะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าจะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าทำไปมาก็ไม่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์ หนังเรื่องนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ริวดูเองนะครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนก็จะไปดูกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกเนื้อเรื่องคร่าวๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ
งั้นพวกเราขอตัวไปดูก่อนนะครับผม คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหา spoil นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูขอแนะนำให้กลับไปดูก่อนนะครับผม และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม งั้นพวกเราขอตัวกลับไปดูก่อนนะครับ
Two hours later.
โอเคครับ หลังจากที่พวกเราสองคนเนี่ยได้ไปดูกันมาแล้วนะครับ อ่า เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน เนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเขา set up ไว้ที่โลกอนาคตนะครับ ที่มีอุกกาบาตลูกนึงเนี่ยกำลังพุ่งมาจะชนโลกนะครับ แล้วรัฐบาลโลกเนี่ยก็ได้รวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะเอานิวเคลียร์ทั้งหมดที่มีเนี่ยยิงขึ้นไปในอวกาศนะครับ ยิงใส่อุกกาบาต จนอุกกาบาตเนี่ยมันก็ได้แตกกระจายออกมานะครับ ตอนนั้นเนี่ยพวกมนุษย์เนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าโอเค คิดว่าตัวเองเนี่ยช่วยโลกไว้ได้ พวกเราเนี่ยช่วยโลกไว้นะ save the world ไว้ แต่มันดันมีผลข้างเคียงนะครับ ก็คือหลังจากที่อุกกาบาตกับนิวเคลียร์เนี่ยมันชนกันจนระเบิดแล้วเนี่ย มันก่อให้เกิดสารเคมีบางอย่างนะครับ ตกลงมาบนพื้นโลกนะครับ และส่งผลให้พวกสัตว์เลือดเย็นทั้งหลายเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์นะครับ หรือถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะว่าสัตว์เลือดเย็นคืออะไร ก็คือพวกมดแมลงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจิ้งจกจระเข้ตุ๊กแกอะไรพวกเนี้ยมันกลายพันธุ์นะครับ ขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เรียกว่าขยายใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ อ่า แล้วก็มีรูปร่างที่ผิดแปลกไปด้วยนะครับ ซึ่งภายในระยะเวลาแค่ปีเดียวเนี่ย หลังจากที่เกิดการกลายพันธุ์เนี่ย ประชากรมนุษย์เนี่ยได้ตายไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนประชากรที่เหลือนะครับ ก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ในอาณานิคมนะครับ หรือว่าเป็นพวกบังเกอร์ใต้ดินอะไรพวกนี้ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยโจเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประชากรที่เหลือรอดมาครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยอาศัยอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาติดอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินเนี่ยมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วกับเพื่อนๆของเขานะครับ จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งโจเนี่ยได้ติดต่อสื่อสารกับเอมมี่นะครับ ซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวของเขาที่พลัดพรากจากกันไปเมื่อเจ็ดปีก่อนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่สัตว์ประหลาดเนี่ยกำลังระบาดครั้งแรกนะครับ พอโจเนี่ยติดต่อกับเอมมี่ได้เนี่ยโจจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาเอมมี่ที่อาณานิคมของเอมมี่นะครับ ซึ่งอยู่ห่างไป แปดสิบห้า ไมล์นะครับ ซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินทางอย่างต่ำนะครับ เจ็ด วัน พอโจได้ออกเดินทางไปเพียงแค่วันเดียวนะครับ โจก็ได้บังเอิญไปเจอกับเจ้าหมาแสนรู้นะครับ ชื่อว่าบอยนะครับ ซึ่งเจ้าบอยเนี่ยได้ช่วยชีวิตโจไว้นะครับ จากสัตว์ประหลาดนะครับ กบยักษ์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโจเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะนำเจ้าบอยเนี่ยร่วมเดินทางไปกับเขาด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุไม่คาดฝันที่ทำให้เขาเนี่ยต้องไปบังเอิญพบกับนักเดินทางสองคนนะครับ ซึ่งนักเดินทางสองคนนี้เนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือเขาไว้นะครับ แล้วนักเดินทางสองคนนี้เนี่ยเขาก็กำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือนะครับ ซึ่งทางเหนือเนี่ยมันมีอากาศหนาวเย็นนะครับ พวกสัตว์เลือดเย็นเนี่ยจะอยู่ทางนั้นไม่ได้ และทางเหนือเนี่ยมีอาณานิคมที่ปลอดภัยอยู่นะครับ นักเดินทางสองคนนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่บนพื้นผิวมาเป็นเวลานานแล้ว เขาจึงมีประสบการณ์มีความรู้ในการเอาตัวรอดเป็นอย่างมากนะครับ เขาก็ได้สอนวิธีการเอาตัวรอดทั้งหมดเนี่ยให้กับโจนะครับ จนกระทั่งโจเนี่ยรู้วิธีการเอาตัวรอดหมดละ โจจึงตัดสินใจที่จะแยกทางกับนักเดินทางนะครับ หลังจากที่โจ แยกทางจากนักเดินทางนะครับโจกับบอยเนี่ยก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายระหว่างทางที่เดินทางไปหาเอมมี่นะครับพอโจไปถึงอาณานิคมของเอมมี่เนี่ยโจก็ต้องพบว่าที่อาณานิคมของเอมมี่เนี่ยกำลังถูกโจรสลัดปล้นนะครับโจจึงได้ให้ความช่วยเหลือคนในอาณานิคมของเอมมี่นะครับจนปราบโจรสลัดได้สำเร็จหลังจากนั้นโจเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินทางกลับมายังอาณานิคมของตัวเองนะครับเพื่อที่จะบอกให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยออกจากบังเกอร์และเดินทางไปทางเหนือนะครับที่มีอากาศหนาวเย็นพวกสัตว์เลือดเย็นจะตามไปไม่ได้นะครับพอโจกลับไปถึงอาณานิคมของตัวเองเนี่ยเขาก็ได้วิทยุไปยังอาณานิคมทุกอาณานิคมบนโลกนะครับบอกให้ทุกคนเนี่ยออกจากบังเกอร์เพื่อเดินทางไปทางเหนือแล้วเขาก็ได้สอนวิธีการเอาตัวรอดบนพื้นผิวโลกเนี่ยให้กับมนุษย์ทุกคนที่ยังรอดชีวิตอยู่นะครับแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยจากบังเกอร์ต่างๆเนี่ยก็พากันออกมาจากบังเกอร์เพื่อที่จะเดินทางไปทางเหนือนะครับตามที่โจบอกนะครับแล้วหนังก็ตัดจบไปเท่านั้นครับเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเท่าอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวมาถามความคิดเห็นริวกันเลยดีกว่านะครับว่าริวเนี่ยรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างแล้วก็จะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
ครับผมตัวหนัง Love and Monster นะครับเป็นหนังที่เข้าใจง่ายดูง่ายดูดีดูสบายนะครับผมดูได้ทั้งครอบครัว ส่วนตัวสัตว์ประหลาดเนี่ย character design ของสัตว์ประหลาดเนี่ยออกมาดูได้แบบเกสโนวามากเลยครับผมมีความน่ากลัวและไม่น่ากลัวในเวลาเดียวกันนะครับผมแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่มีฉากโหดๆที่สายแอคชั่นคาดหวังนะครับผมแต่เวลาที่มีสัตว์ประหลาดโผล่มาเนี่ยก็ได้แอบลุ้นระทึกกันอยู่บ้างนะครับผมส่วนที่ต้องชมเลยคือเจ้าหมาเนี่ยเจ้าหมาบอยเนี่ยแสดงได้เก่งมากน้องน่ารักเล่นได้เก่งแล้วมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องนี้นะครับผม โดยรวมแล้ว Love and Monster ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับผม ดูได้ทุกเพศทุกวัยไร้พิษภัย แล้วก็ไปหาดูกันนะครับผม ส่วนคะแนนที่ผมจะให้หนังเรื่องนี้คือ หกจุดห้า นะครับผม แล้วในส่วน B นั้น B มีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้บ้างครับ
อ่าสำหรับผมนะครับก็จะอย่างที่ริวพูดไปเนี่ยตัวหนังเนี่ยดำเนินเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างดีนะครับพอแบบมันไม่มีจุดให้เราแบบเบื่อคือมันมีการใส่อะไรมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราได้ให้เราได้คิดให้เราได้รู้สึกตามตลอดมีให้ลุ้นอยู่ตลอดนะครับ คือพอหมดช่วงลุ้นเนี่ยก็จะมีช่วงเนื้อเรื่องที่ไม่ได้น่าเบื่อแทรกเข้ามาแทนนะครับมันทำให้ตัวหนังเนี่ยองค์ประกอบของหนังเนี่ยค่อนข้างดีโดยเฉพาะนักแสดงตัวน้อยเจ้าบอยเนี่ยหมาแสนรู้เนี่ยคือบอยเนี่ยเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องค่อนข้างมากแล้วก็บทเด่นมากๆด้วยคือเป็นเหมือนพระเอกอีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะครับมันทำให้หนังเนี่ยดูไม่น่าเบื่อนะส่วนคะแนนเนี่ยผมให้ เจ็ดจุดห้า นะครับผมตัดไปตรงเรื่องกราฟิกนะครับเพราะว่ากราฟิกเนี่ยคือด้วยความที่เป็นหนังที่ทุนไม่เยอะเนี่ยสามสิบล้านเหรียญเนี่ย คือมันทำให้เขาทำกราฟิกได้แบบไม่สุดคือมันดีแหละแต่ว่ามันดีแบบไม่สุดนะครับมันก็เลยทำให้เป็นจุดที่ผมต้องหักคะแนนไปส่วนในเรื่องการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยถือว่าทำมาดีแล้วสำหรับผมนะผมชอบอยู่ในระดับหนึ่งเลยก็เลยให้ไป เจ็ดจุดห้า ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ครับ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับสำหรับหนังเรื่อง Love and Monster นะครับ
ความรักและสัตว์ประหลาดนะครับผม ใครที่จะดูเรื่องนี้นะครับผมสามารถรับชมได้ที่ Amazon Prime Video นะครับผม ราคาไม่แพงเลยไปเป็นเจ้าของกันได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่กด Subscribe กับพวกเราแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับที่จะกดกระดิ่งให้กับพวกเรานะครับและสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นอยากให้พวกเราเนี่ยไปพูดถึงหนังเรื่องอะไรนะครับเอาหนังเรื่องอะไรมาหยิบมาพูดนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราได้เลยนะครับ พวกเราก็จะยังมี อี พี ต่อไปทำตามที่ทุกคนบอกให้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How far away is Amy's colony?
eighty-five miles. It's an impossible journey. Everyone will try to kill you. Don't fight, just run and hide.
Ah, okay.
You really got me going. You got me so I don't know what I'm doing.
You're all alone?